พาไปทำบุญไหว้พระที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe ให้กับช่อง Black Cats and I Channel พามาที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เป็นงานสมโภชพระอารามหลวงครบรอบ 338 ปี วันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยนะคะ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะคะคุณผู้ชม เขามีการจัดนิทรรศการเล็กๆตรงมุมนี้ด้วยนะคะ และนี่ก็จะเป็นวิธีการจัดเก็บคัมภีร์ใบลานเป็นหมวดหมู่เลยนะคะ เมื่อปีที่แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาที่วัดมหาธาตุนะคะ ได้เจอเจ้าหน้าที่เขากำลังถ่ายรูปพระคัมภีร์ใบลานนี้นะคะ เพื่อจัดเก็บเป็นไฟล์ดิจิทัลเพื่อที่เราจะได้มีเอกสารชุดนี้นะคะ ไว้ศึกษาเก็บรักษาได้นานๆ และได้เจอหลวงพ่อด้วยนะคะ ก็ได้มีการพูดคุยหลวงพ่อก็แนะนำเกี่ยวกับคัมภีร์ใบลานที่ได้เก็บรักษานี้ด้วยนะคะ โอ้โห คุณผู้ชม น่าทึ่งมากเลยนะคะ ว่าคัมภีร์ใบลานที่มีอายุเป็นร้อยๆปีนี้นะคะ ยังคงสภาพดีอยู่เลยค่ะ พระกำลังทำพิธีสวดมนต์นะคะ เราก็เลยเข้าไปข้างในกันไม่ได้นะคะ แต่เดี๋ยวเราพาไปดูส่วนอื่นกันค่ะ ออกจากพระอุโบสถแล้วเดี๋ยวเราพาไปชมที่วิหารกันค่ะ พาไปไหว้หลวงพ่อหินซึ่งเป็นพระประธานเดิมที่อยู่ในวัดมหาธาตุนะคะ ซึ่งเดิมทีนั้นชื่อว่าวัดสลัก และนี่เป็นแผ่นศิลาจารึกของแท้เลยนะคะคุณผู้ชมที่เป็นหลักฐานสำคัญที่สามารถกำหนด อายุของพระพุทธรูปองค์นี้นะคะ โดยได้กล่าวว่าสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2228 ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ต่อจากนั้นเราก็ไปไหว้พระศากยมุนี ซึ่งเป็นพระประธานในวิหารแห่งนี้นะคะ ไหว้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็พาไปชมรอบๆในวิหารแห่งนี้นะคะ ในวิหารแห่งนี้นะคะ มีของเก่าเยอะแยะมากมาย เป็นพิพิธภัณฑ์ย่อมๆได้เลยนะคะเนี่ย และที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือพระแท่นบรรทมของสมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาถพูดแบบฟังเข้าใจง่ายๆ ท่านก็คือน้องชายของรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งท่านก็คือหนึ่งในผู้ที่กู้อิสรภาพของความเป็นไทย ไม่ให้ไปเป็นเมืองขึ้นของประเทศพม่า พระท่านว่าชิ้นส่วนที่เป็นของดั้งเดิมเลยนะคะ ก็คืออยู่ในตู้นี้ละค่ะ พ่อปู่ หลวงพ่อนำสวดมนต์กันนะคะ เราเสร็จจากวิหารนี้แล้วนะคะ เราก็จะไปที่มณฑปกันค่ะ เราจะไปที่มณฑปกันนะคะ ไปไหว้พระเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุ เป็นสิ่งที่สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาททรงสร้างไว้ให้กับวัดมหาธาตุ โอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ในพระเจดีย์นี้นะคะ ก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็จะมีอัฐิของสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก หรือพระบิดาของรัชกาลที่หนึ่ง แต่ก่อนนั้นนะคะ มณฑปแห่งนี้จะมีลักษณะเป็นยอดปราสาทสวยงามนะคะ แต่ว่าได้เกิดเพลิงไหม้ในเขตพุทธาวาสนะคะ ทำให้หลังคาของมณฑปพระอุโบสถและพระวิหารนั้นเกิดความเสียหาย ในสมัยของรัชกาลที่ 3 ได้โปรดเกล้าให้บูรณะใหม่เป็นหลังคาโรงและสร้างพระมณฑปทองสูง 10 วาขึ้นไว้ข้างในครอบพระเจดีย์ทองไว้แทนพระมณฑปที่ไฟไหม้ เมื่อครั้งที่สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถเป็นมหาดเล็กของสมเด็จพระเจ้าเอกทัตได้ลงเรือกับเพื่อนๆหนีมาจากกรุงศรีอยุธยา เมื่อมาถึงกรุงธนบุรีผ่านปากคลองบางกอกใหญ่ พอเห็นข้าศึกมาจวนตัวได้คว่ำเรือซ่อนตัวใต้น้ำ ตรงจุดที่มองเห็นบนฝั่งก็จะเป็นวัดวัดหนึ่ง ก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้พ้นภัยจากพระประธานในอุโบสถ ถ้ามีชีวิตรอดปลอดภัยแล้ว จะกลับมาบูรณะวัดแห่งนี้ขึ้นใหม่ และวัดนั้นก็คือวัดสลัก บรรยากาศในงานก็คึกครื้นนะคะคุณผู้ชม มีผู้คนมากมายมาทำบุญกันนะคะ และอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็มาอยู่ตรงแถวบริเวณที่เป็นพระปาง พระปางที่อยู่ด้านหน้าของพระมณฑปนั้น เป็นที่บรรจุอัฐิธาตุของสมเด็จพระสังฆราชสุข และสมเด็จพระสังฆราชมี ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่2 พาคุณผู้ชมไปที่ตั้งเก่าของวัดสลักกันนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ยังคงหลงเหลือความเป็นวัดสลักก็คือเจดีย์สี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นเจดีย์ของวัดสลักเก่า โดยเดิมทีอุโบสถวัดสลักนะคะ จะตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเจดีย์สี่เหลี่ยมนี้นะคะ ซึ่งตรงหมู่กุฏิคณะสลักในปัจจุบัน บ้านเมืองสงบ สมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาถก็ได้กลับมาบูรณะวัดสลัก และเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดนิพพานาราม ต่อจากนั้นก็เปลี่ยนชื่อมาเรื่อยๆนะคะ เป็นวัดพระศรีสันเพชร และวัดมหาธาตุตามลำดับค่ะ
โย เทติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยา
ต้นศรีมหาโพธิ์ที่มีอายุมากกว่า 205 ปีเลยนะคะคุณผู้ชม กำลังทำพิธีถวายผ้าห่มแก่ต้นศรีมหาโพธิ์ โดยมีความเชื่อว่า เสมือนถวายผ้าห่มแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ยาติ
และนี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถจะเข้าไปทางวัดมหาธาตุได้นะคะ ก็คือบริเวณนี้นะคะก็คือตึกแดง ซึ่งจะอยู่ใกล้กับสนามหลวงนะคะ วัดมหาธาตุนี้นะคะ นอกจากจะเป็นวิทยาลัยสงฆ์แล้วนะคะ ยังเป็นศูนย์วิปัสสนากรรมฐานนานาชาติเลยนะคะ คุณผู้ชม เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ ในสมัยร.5 นะคะ ก็ได้มีการโปรดเกล้าให้จัดตั้งบาลีวิทยาลัย และได้สร้างอาคารถาวรวัตถุที่เรียกว่า สังคิกะเสนาสนราชวิทยาลัย เพื่อใช้ในงานพระบรมศพ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้ามหาวชิรุณหิศ สยามกุฎราชกุมาร หลังจากนั้นก็ทรงอุทิศถวายแก่มหาธาตุวิทยาลัย เพื่อเป็นที่เรียนพระปริยัติธรรมชั้นสูง ซึ่งจะได้พระราชทานนามว่ามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และได้โปรดพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในการบูรณะวัดมหาธาตุ และพระราชทานนามว่า วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ and share แล้วอย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ